สิไปไส เจ้าสิไปไส คอยถามเจ้าเดี๋ยวเจ้าสิไปไสเจ้าคือว่าปากแน่เรียนตัวบ้านี่ แม่ไปหาหมูหลง เอา นกเป็ดน้ำครับทุกคนครับ ว้าวหนึ่งห้ามจับปลาใน หนองดุมสอง น้ำหนองดุมเป็นน้ำที่ใช้ผลิตน้ำประปา ตำบลดงเมือง โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด นี่จุดผู้ที่ฝ่าฝืนข้อที่หนึ่งมีโทษปรับ 2,000 บาทนี่ครับทุกคนครับ ไปครับทุกคนทีนี้ พากันเขาป่าครับทุกคนครับ สวัสดีครับนิยม ชมทุ่งวันนี้เราจะ พาไปเที่ยว ป่าทุ่งนาบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอก นี่ครับ เพื่อไปถ่ายบรรยากาศตามทุ่งนาตอนนี้ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะครับ เพื่อบางคนไม่ได้กลับบ้านครับ นี่จะไปถ่ายวิวบรรยากาศให้คนที่บ่กลับบ้านได้เบิ่งได้รับชมกับพี่น้องครับ นี่จะฝ่ายเริ่มแล้วครับนี่ มีหินคุกนิดหน่อย เพื่อจะเส้นทางเส้นนี้จะออกจากตำบลบ้านกู อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม ไปสู่ตำบลดงเมือง อำเภอยางศรีสุราษฎร์เดือนครับรอยต่อ เราจะขับรถไปเบิ่งบรรยากาศ แบบบ้านๆนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆครับโอ้ ตอนเช้าๆบรรยากาศกำลังดีครับเนี่ยเมา ต้นไม้สองต้นนี่ต้นยางนาเนี่ยโอ้ดีครับนี่ สุดยอด ต้นเบอร์เดอร์ สองข้างทาง ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นป่า ยางนาทั้งนั้นครับนี่ ไป เดินทางไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ แสงแดดก็เริ่มจะส่องมาแล้ว นี่ยังมีหินคลุกอยู่ครับ ลงหินคลุก อนาคตข้างหน้าอาจจะเทคอนกรีตครับ นี่เป็น บ้านโคกหนองนา นี่ทางเขามีบ่อ มีแท่งน้ำดึงน้ำนี่มีบ่อน้ำสองบ่อ โอ้โหมีบัวแดง มีที่อยู่อาศัย นี่ มีหม่องขังงัว คอกงัวเรียบร้อยครับทุกคนครับนี่ น้ำเต็มบ่อ โอ้โหบรรยากาศ นู่น กองไส้ไก่ก็มีขุดรอบไปทางนู่นครับรอบหน้าไปเลยครับนู่น น้ำก็มีครับ ทางไปนาครับนี่ คือทางไปนา ของแท้ ตึบตึบตึบเจ็บเจ็บเจ็บ มาแต่ใส่นอครับ ดีนะครับอากาศบ่ ร้อนเท่าใด เพราะว่า ฝนตก 2-3 วันที่ผ่านมาฝนตกครับ บรรยากาศ โคนคอยต้นคอยสะเดา จะมีหญ้ามีใบไม้ต้นไม้เขียวชะอุ่มครับหลังจากมีฝนตก ทุ่งนาสารคาม กับนิยมชมทุ่งครับทุกคนครับ บรรยากาศทุ่งนาฝั่งนู้นก็จะเป็น ควายเนี่ยควายกินหญ้าสบาย มีน้ำให้นอนครับมีปักโคนให้นอน คลายร้อน ไปครับเดี๋ยวไป ชมบรรยากาศ ของไร่ของนา กับนิยมชมทุ่งครับทุกคนครับ มีโอกาสได้กลับมาต่างจังหวัดสารคาม ก็จะ หาท้ายบรรยากาศแบบบ้านๆโอ้โหอย่างนอกบาทนี่ ม้อยหัวหน้าเพื่อเรียนมาจังสั้นบาทนี่ เรียนมาใส่กันให้จังไหนเดี๋ยวนี้ เอาจังไหน เอาจังไหนนี่หลงโคกบ่ ลูกพี่ เป็นยังไงสิไปใส่ เจ้าสิไปใส่ คอยถามเจ้าดิเจ้าสิไปใส่เจ้าคือว่าปากแน่เรียนตัวบาทนี่ แม่ไปหาหมูหลงหมูบ่ปุ่น ปุ่นเจับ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  อ๋อจะไปหาฝูงนู่นแล้วครับนู่น คนมาจากไสบุนี่ หาผู้บ่าวมาบุ ผู้แรงกลับมา ปุ่น ฝูงวัวกำลังทยอยมา โอ้ยเพิ่นนี่ไปหาผู้บ่าวน่ะสิแม่น แล่นกลับมา แล่นกลับมาจากทางนี้โอ้ยเถียงนาน้อย เพิ่นมาจากทางไหนเนาะนี่ไปหาผู้บ่าวบ่ แล่นมาคนเดียวแบบเปล่าๆยัน แม่ดาบ่นกไก่หน้าเลยนกอย่างผมนั่งเตลอ ผู้บินไปแล้วนะผู้ นกกวักว่า ไปเดินทางต่อครับทุกคนครับ ซ้ายมือตรงนี้ครับตอนปีใหม่เขามาเอาปลาครับนี่ โน่นโพนี่ครับนี่ที่มาสูบปลาเหมาบอ300 บาทนี่ครับ เราจะเดินทางต่อไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แม่ซ้ายหรือขวาล่ะที่นี่ ไปบ้านบาก บ้านบากหรือบ้านสว่าง ตำบลดงเมืองอำเภอยางศรีสุราษฎร์ ทางแบบ เขาจะขุดดินขึ้นมาแล้วครับอนาคตจะต้องเทปูนเทคอนกรีต โอ้คืออย่างน้อยสันอุ้ย นี่สันเขื่อนหรือสัน หรือเป็นหนองดุ่มเก่าสมัยก่อนครับพี่น้องโอ้บ่ได้เห็นหลายปีไปเบิ่ง หนองดุม นึกได้แล้วหนองดุม ที่นำปลาป่าไปหน้านิยมชมทุ่งก็ออกจากตรงนี้ครับนี่โอ้ไปเบิ่งกัน บ่ได้มาหลายปีแล้วครับนี่ สมัยก่อนก็มาหาสอน กุ้งสอนหอยหาปูปลาตรงนี้ครับหนองดุม เป็นแหล่งน้ำของหลายหมู่บ้านครับสองตำบล ตำบลมันคูครับหลักๆก็อยู่ของตำบลดงเมืองครับ เป็นน้ำประปาของตำบลใส่หลายหมู่บ้านเลยครับ นานิยมชมทุ่งก็ดึงเขากันครับไม่ฟังนี่ครับ นี่มาออกมาอยู่ทุ่งนากันครับฝูงควาย รอบรั้วเรียบร้อย นี่ ปล่อยควายเลี้ยงสบายตามธรรมชาติ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบื้องหนองดุมครับนี่ เพิ่นมาเฮ็ด ขุดไม้ละมั้งครับนี่ ได้ยินข่าวหลายปีแล้วว่า มีทหารมาขุดให้ช่วงสมัย ที่ทหารยึดอำนาจครับเพิ่นก็มาขุด ลอกให้ใหม่โอ้ โอ้ แม่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ โอ้หนองน้ำใหญ่เลยครับนี่ บ่ได้มาหลายปี แม่ นี่ โอ้นู่นครับ หนองดุมนี่โอ้ยทางงัวควายลงครับนี่หากิน น้ำ นี่ โอ้บ่ได้มาหลายปีครับพี่น้องครับ แหล่งน้ำของชุมชน หนองดุม นี่ ประปาที่ชักไปใส่หลายหมู่บ้านตำบลดงเมืองเลยครับ แล้วก็ผ่านไปหน้านิยมชมทุ่ง เพื่อได้ใส่ครับ แหล่งน้ำของชุมชนแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนเมษาครับน้ำมันจะน้อยลง กว้างเลยครับ กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกัน แหล่งหาปูหาปลาแต่ว่าเพิ่นบ่แน่ใจว่าเพิ่นนี่หาปลาหาหยังบ่ นี่ครับ บรรยากาศท่า ตรงนี้คือที่ งัวควายลงมาครับนี่ ไปเบิ่งตอนครับทุกคนครับ บรรยากาศ นี่ ไม่ใช่ทะเลนะครับทุกคนครับนี่แต่ว่านี่ บรรยากาศหนองดุมครับ หนองดุมที่ตำบล ดงเมือง นี่ บ่อน้ำชุมชน นี่ห้วยงัวห้วยควายน่ะลักๆน่าจะเป็นควายครับนี่ โพนคอยครับต้นคอย ต้นขี้เหล็ก อันนี้ต้นหยัง เมื่อก่อนเคยมาหาสอนแล้วก็เจ็บมาเดือครับ สอนกุ้ง ไปปนกุ้งแล้วก็กินกับ มะเดื่อ นี่ บรรยากาศ นี่ แหม่ไกลๆริบๆมันยังนอน บ่รู้ว่ามันกว้างใหญ่ประมาณไหน เก็บน้ำได้กี่ลูกบาศก์เมตร เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูล นี่ต้นคอยครับ มีคนที่พ่อสิได้ถามเดี๋ยวขับรถรอบๆเบิ่งอีกที่ครับ หนองดุม บรรยากาศ เสียงนกฮ้องธรรมชาติครับ สำหรับคนบ่ได้ กลับมาเยี่ยมบ้านเที่ยวบ้านนะไม่หู้อย่างน้อนี่ หูอันหยังน้อนี่ โอ้หูอะไร สำหรับคนบ่ได้มาเที่ยวบ้าน บ้านผู้ที่อยู่แถวบ้านบากนี่ครับบ้านสว่าง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับทำไปเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ให้ได้เบิ่งได้รับชมครับนี่ กับช่องนิยมชมทุ่งนี่ครับนี่ สำหรับคนที่ไม่ได้มาบ้าน ที่ทำงานอยู่ หลายจังหวัดครับทางกรุงเทพทางชลบุรีระยอง นี่ซึมซับบรรยากาศ บ้านของตัวเองครับ เดี๋ยวเขาขึ้นไปครับรถรอบๆเบิ่งอีกที่หนึ่งครับว่าที่เป็นยังไง บรรยากาศด้านบน นี่ทาง ควายลงมากินน้ำครับนี่ มูลก็มีเห็นขี้ควาย ทางขึ้นก็สูงชันพอสมควร อู้นี่เขาปักทอไว้ตรงนี้ น่าจะมีน้ำถึงสูงขนาดนี้ครับนี่ เขาได้กันไว้เพื่อว่า ถ้าน้ำสูงขึ้นมาระดับนี้น้ำก็จะออกท่อนี่ไหลลงไปสู่ ทุ่งนานะครับ ถ้าน้ำขึ้นมาสูงตามระดับ โอ้ แต่ก็ว่าถือว่าสูง สูงพอสมควรครับนี่โอ้ เขาขุดลอกใหม่ นี่ ยานพาหนะของเราเดี๋ยวไปต่อครับ ขับรอบไปดู เผื่อมีป้าย เขียนบอก ข้อมูลรายละเอียดอะไรมั่ง ไปเดินทางต่อทุกคนครับ นี่ต้นผักขี้เหล็ก สะเดา ไป กันต่อทุกคนครับ สัน เขาจะเรียกยังล่ะ เขื่อนบ่แม่นอ่างเก็บน้ำกับประมาณ เขาเรียกหนองใหญ่ครับ สันหนองก็จะกว้างพอสมควรครับนี่ โอ้ ฟังนี่เพิ่นก็ดิ ดึงน้ำไปใส่อยู่มั้งครับโอ้นี่ ไม่นี่เพิ่นก็จะดึงน้ำออกจากตรงนี้ครับลงไปใส่ในบ่อของเพิ่น เป็นบ่อใหญ่เฮือนมีแท่งน้ำเรียบร้อย น้ำหมดก็ดึงออกจากตรงนี้ได้ครับนี่ อยากรู้ตรงกลางมันเป็นอีหยังมันนกหรือบ่ไปเบิ่ง ก่อนครับว่ามันเป็นนกหรือเป็นหยัง แต่หลักๆหนองตรงนี้มันจะเป็นแหล่งของ นกเป็ดน้ำครับ นกเป็ดน้ำ แต่ค่อนข้างเยอะ เพื่อนครับ เห็นมองไกลๆเดี๋ยวขับรถไปเบิ่งไกลๆรถแมนนกเป็ดน้ำบ่ ไปวนรอบอีกรอบนึง เชิบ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  สันหนองก็จะกว้างพอสมควร ถ้าน้ำไหลมันจะขาดไปใส่ชาวบ้าน ไป นี่เลาะ ริมหนองเลยครับ หนองดุม หนองของชุมชนบ้านสว่างดงบาก ตำบลดงเมืองพูดไหมเต็มน้ำอยู่ไหมหมอ เชิบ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  ต้นไม้ก็หลากหลาย ต้นขี้เหล็กแน่ต้น สังโอ้ต้นสังตัวนี้ ต้นสังนี่ต้นสังครับ โอ้ต้นสังหลายเฮือน ต้นมะสัง นู่นน่ะ โอ้ย น่าจะมีการเคลื่อนไหวครับมีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวอยู่ มีการเคลื่อนไหวขยับตัว ก็เป็นสิ่งมีชีวิตแม่นี่หลีครับทุกคนครับ โอ้ เต็มน้ำเลยครับ แม่ม มันจะลงไปทางใดเนาะบาดนี่ มันจะลงใด เดี๋ยวจอดก่อนครับนี่ โอ้ย นู่นครับ เปล่า นกเป็ดน้ำครับทุกคนครับ โอ้ปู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  คักแท้ครับพี่น้องครับ นู่น นู่น บรรยากาศ โอ้ครับนกเป็ดน้ำครับพุ่นนะพุ่นนะ มาได้ซูมกล้องมาได้ มีเขาขึ้นแล้วพุ่นนะนู่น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  อ๋อ ว้าว เป็นพันตัวนะมั้งครับนู่น นี่ลงไปจังไดนี่ ลงไปได้บ่นอนนี่ อู้ครับนี่ นกเป็ดน้ำอยู่หนองดุมครับพี่น้องครับ แม่นบ่มันก็สิแม่น บ่เนาะ โอ้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้บ่มา บ่มาครับทุกคนครับ โอ้หลาย นี่ครับทุกคนบรรยากาศ นกเป็ดน้ำที่หนองดุม พุ่นอู้บิน ว้าวนู่น เต็มน้ำเลยครับทุกคนครับ ถึงว่ามองมาได้ไกลๆซูมให้เบิ่งครับทุกคนครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มหนึ่งทางนี้ครับนี่ นู่นโอ้โห บูบูบู เป็นแรงหากินของเขาครับตรงนี้ครับนี่ อู้ รวมกลุ่มกัน เพิ่นน่าสิห้ามนะครับเพิ่นน่าสิห้ามบ่ให้ จับมันผิดกฎหมายนะครับนกเป็ดน้ำ เป็นแหล่งอาหารของเขาเลยครับมีบ่อน้ำมี ที่หลบภัย แต่มันคือฮ้องแปลกๆนกเป็ดน้ำมันฮ้องแบบนี้บ่ครับทุกคนครับ ผู้ใดรู้มีข้อมูลก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยครับทุกคนครับ มันฮ้องคือนกน้อยนี่แต่มันคือ ลักษณะคอยาวบินอยู่ในน้ำมันคือนกเป็ดนะ หรือมันร้องแบบนี้ นี่ เสียงฮ้องสนั่นหวั่นไหวบ่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงมันบ่ครับนี่ โอ้ หลายแท้ นี่ดิดอก ดอกอีหยังน้อนี่งามแท้ครับทุกคนครับนี่ ริมหนองดุมนี่ครับนี่ ดอกไม้สี น่าจะเป็นตระกูลเดียวครับ ดอกคูณดอก อุ้ย ดอกอย่างน่าอยู่ในใจนึกบ่ออกครับนี่ ริม หนองดุมนี่ครับนี่ นกยังเต็มน้ำครับโอ้โหบรรยากาศลมเย็นสบาย นก น่าจะเป็นพันตัวนะครับทุกคน หลายแท้ บรรยากาศด้านล่างก็สวยงามครับนี่ ตรงนี้น่าจะเป็น โนนโพ เพิ่นสิมี ทุกปีเพิ่นจะมี หมอลำมาแก้บนครับตรงนี้ มาลำทำการแสดงกลางวันนี่ครับตรงนี้ เพิ่นจะบนไว้ทุกปีจะมีหมอลำมาแสดง กลางทุ่งนานี่ครับนี่ ต้นโพใหญ่ๆนี่ครับแล้วก็มีกระต๊อบอยู่ตรงนู้น เพิ่นจะมีหมอลำมาแสดง ทุกปีครับทุกคนครับ ดอกคูณ บุญโอ้บรรยากาศดีแท้ครับ นก ฮ้องสนั่นหวั่นไหว เดี๋ยวครับรถไปรอบๆอีกที่นึงครับนี่ ซึมซับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก ทุ่งนาสารคาม อันนี้ต้นนี้อย่างอีกเนาะนี่เนาะ มีหลากหลาย ชนิดครับนี่ ผู้ใดรู้ก็ซอยคอมเมนต์หน่อยเด้อครับนี่ อันนี้คือต้นอีหยังคือเป็น นี่ คือเป็นหมาก ฟักแบบนี้ครับนี่ ใบคล้ายกฐินนรงค์ แต่บ่แม่นกฐินนรงค์ กฐินนรงค์ที่ใบน้อยนี่ครับฟังนี่ครับนี่ นี่ ตอนนี้เจอกฐินนรงค์ อันนี้ก็ไม่รู้แต่เคย อยู่ในตระกูลพฤกษ์นะครับนี่ไม่รู้พฤกษ์อะไร ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ มีอะไรพฤกษ์มั่งนี่แหละประมาณ ไปเดี๋ยวไป กันต่อทุกคนครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเขาก็มาถึงแล้วครับนี่ ประกาศองค์การบริหารส่วนตำบลดงเมือง 1ห้ามจับปลาใน หนองดุม 2น้ำหนองดุมเป็นน้ำที่ใช้ผลิตน้ำประปา ตำบลดงเมือง โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด นี่จุดผู้ที่ฝ่าฝืนข้อที่1มีโทษปรับ 2,000 บาทนี่ครับทุกคนครับเพิ่นห้ามนะครับห้าม จับปลาเพราะเป็นแหล่ง น้ำ ประปาของชุมชนครับทุกคนครับ ห้าม เพิ่นห้ามหาปลา เพื่อน้ำมันจะได้บ่ขุ่นบ่นี่ครับนี่ก็น่าจะเป็นที่เพิ่น ชักประปาขึ้นมานี่ครับ นี่มันจะดึงน้ำมาจากนู่นครับนี่ โดนฝนน้ำก็ขุ่นๆแน่ครับนี่ แต่ที่ไปใส่อยู่นานิยมชมทุ่งก็ถือว่าใส่ได้เลยครับ บ่เค็มบ่กอยบ่คือน้ำประปาอยู่ที่บ้านครับ นี่เพิ่นก็กลับมา ผ่านกระบวนการกรองตรงนี้ นี่ครับเพิ่นจะล็อกกุญแจไว้เรียบร้อยนะครับ มีระบบไฟมีระบบจัดการเรียบร้อย ไปใส่น้ำในชุมชนครับทุกคนครับนี่ เพิ่นถึงมีประกาศ ห้าม จับปลาห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดน่าจะนี่ แห่งน้ำอบต.ดงเมือง นี่บรรยากาศโดยรอบครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งของหนองดุม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกแห่งหนึ่งไม่รู้อันนี้คือ อีหยังของ ตำบลหรือของชาวบ้านต่างหาก บ่แน่ใจครับ เบิ่งเด้อครับเด้อบ้านผู้ใดนี่ หนองดุมก็มีหลายหมู่บ้านบ้านกูบ้านสว่างบ้านดงบาก นี่ ประกาศ ใต้ต้น บักทันนี่ครับ ชื่อหน่วยงานโครงการชลประทานมหาสารคามที่อยู่ตำบล ตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโครงการก่อสร้างแก้มลิงหนองดุมบ้านสว่างตำบลดงเมืองอำเภอยางสุราชจังหวัดมหาสารคาม ผู้รับจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดการโยธาที่อยู่เลขที่จึ๊บ ตำบลในเมืองจังหวัดขอนแก่นบริษัทอยู่ขอนแก่นสัญญาหมายเลขที่6 มีนา 2561เสร็จสิ้นสุดสัญญา1 กันยา 2561เฮ็ดปีเดียวครับ ระยะก่อสร้าง180 วัน วงเงินค่าก่อสร้าง ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 7,099,700 บาทนี่ครับนี่ นายนิคมโอ้ยบ่แม่นนายนิยม อุทัยชัยตำแหน่ง นายช่าง ชลประทานชำนาญงาน มี1 1 2 3 4งานก่อสร้างนี้ สร้างด้วยเงินภาษีของท่านนะครับทุกคนครับ เงินภาษีของท่านนี่นะครับ เพราะเราเป็นคนจ่ายภาษี นี่ครับบรรยากาศโดยรวม นี่ครับ ด้านล่างโอ้ด้านล่างก็มีคลองน้ำครับนี่ โอ้เป็นตาหาปลาดีแท้เป็นของ ชุมชนหรือเป็นของแม่ผุนเย่าไปผุนเลยครับ โอ้เป็นแต่ป่าหลายแท้เนาะนี่ เพิ่นหามบ่บุ บ่หามเกษตรบักเพิงนะครับนี่เพิ่นหามบ่เนาะนี่ หรือเป็นแหล่งของชุมชนบ่นึกก็มีบ้าน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่ง คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับทุกคนครับ อย่าลืมฝากกล้องช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยครับนี่ ถ่ายณหนองดุม ตำบลดงเมือง อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามไปแล้วครับสวัสดีครับ